เดี๋ยวมันรับข้างหน้าเอาใส่จะขึ้นเลยเอามาขึ้นอีก
เอาดู ทุกคน แม่เพิ่นซื้อรถมาให้ลูกเล่น
อ่ะ
<laughs> อันไหนดูสิ
เล่นเป็นเพื่อนลูก
เอาไป อาแสนดีขับมือนึงอาแสนดีขับก่อนลูกแสนดีขับสิลูก มือนึง โอ้โหสนุกไหมสนุกไหม
ผ่านหมด
สนุกไหม
ไม่มีเพลงเลย
ไม่มีเพลงเลย
เออ
ฐานสี่ก้อน ฐานกับเพลงนะ
แล้ว
เอาหมูขับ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 เอาหมู หมูน้อย
ไม่ขับแล้ว
อยู่รถอันไหนลูกรถรถลูกอยู่ไหนจักรยานไปไปเอาจักรยานหมูไป
หมูเขาขับแบบนี้
มาเร็ว เอารถรถหมูมาชนแม่เร็วอ่ะขับขับรถมาชนแม่อ่ะขับ
เอามาขับมา
ขับม้ามา อ่ะขับมาขับมาชนกันเลยกับแม่นี่เอามาเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
เอาขึ้นนั่งนั่งนั่งเร็ว นั่ง
บืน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 
เอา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  เอานะ เฮ้ย
ชนเลยชนแสนดีเลย
เอาเป็นเล่นหยังกันนี่บ้านนี่ฮะ ฮะ แปรงฟันเถอะแสนดีเอาแปรงฟันให้แม่สิ
มาด้วยน้องมาด้วยน้อง
เอ้ยอย่าฟาดมันกระหักแหละหมูขึ้นเอาขึ้นเร็ว
เอามาขึ้น
แสนดีไปขึ้นก่อนไปแสนดีไปขึ้นเร็วไปขึ้นไปขึ้นนะไปขึ้นไป ไปขึ้นไปขึ้นนะไปขึ้น
ขึ้นไหน
อ่าดูเธอจะขึ้นอันไหนนะเอาเลยขึ้นเลย ขึ้นเลย
นั่งนั่ง
เดี๋ยวผมไปยูไปยังอ่ะนะ อ่ะขึ้นขึ้น ขึ้นเร็ว มาขึ้นมาพี่ ขับขับมานี่เร็วขับมานี่
กลับไปชวนพ่อเลย
ยกมือเดียวก็ได้ได้ทุกคนบริเวณวันอันนั้นได้ไหนเล่นๆได้ไหนมา อ่ะขึ้นเอออ่ะบัดนี้ชนกับแม่เลยขึ้นเลยแม่เอาออกกันนะ
มา
อ่ะชนกันอ่ะดืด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  โอ้ย ชอบแม่ลูก คักคักคัก เอาหมูชนเลยชนขึ้นหมูชนแม่ลูก เออ เวลามันชื่อลูกพ่อเวลาเก่งเด้อ อ่ะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยไม่เต้นหน้าคือบูดแท้คู่มือนี่ฮะ อ่ะแชนดี้ยิ้มหน่อยลูกแชนดี้ยิ้มยิ้มหน่อยเพิ่นอมเขี้ยวเพิ่นอ่ะแชนดี้ยิ้มหน่อยยิ้มก่อน ยิ้มฉวยไหนยิ้มฉวยยังไงเอา อ่ะแชนดี้ยิ้มฉวยก่อนแชนดี้แชนดี้ขาคุณหมูยิ้มฉวยก่อนลูกแฉนแฉน
ไม่ได้สนใจเลย
อ่ะบ๊ายบายฉะบ๊ายบายยิ้มฉวยด้วยด้วย ฉวยทำไมหน้าตาอมทุกข์ยังไงล่ะลูกอ่ะยิ้มก่อนยิ้มก่อนเอาไปชาไปชาโอ้ย
ไม่ของหนูอะลงเครียดอะลง
เออเครียดให้แม่เหรอไปไปเอาของแม่เลยไปไปขึ้นกับแม่ไป อ่ะขึ้นกับแม่เร็วขึ้นกับแม่
เอาไปขึ้นเลย
หืม อันนี้มันรับน้ำหนักได้ร้อยกว่าโลนะครับทุกคน ก็คือขึ้นได้สบายเลยนะครับแต่อันนี้น่ะรับน้ำหนักได้แค่แสนดี <laughs> เพราะมันเป็น เป็นพลาสติกลม เป็นอะไรอย่างก็ไม่รู้พลาสติกลมอ่า <laughs> อ่ะยิ้มก่อนอ่ะยิ้มก่อนอ่ะยิ้มก่อนเอา เอาขึ้นไปเลยอาจารย์ดิอ่ะเดี๋ยว อ่ะชนชนชนฮู้ ฮู้
เอา
<laughs> โอเค bye bye ไปแล้วค่ะทุกคนไปแล้วนะคะ
บายบาย
อ่ะยิ้มก่อนนะอารมณ์บดีทุกคนช่วงนี้จักเป็นจากไหนเนาะเป็นวัยทอง วัยทองปีสามเดือนนะครับทุกคนเบิ่งพูดอะเฮ้ยมาไปทำความสะอาดห้องน้ำเลยไป <laughs>